บทที่ 74 ท่ากระบี่ที่อำมหิต ชีวิตของแห่โฮเชงฮวงสั้นเกินไป หากมันไม่ถูกกระบี่ลี่ซิ่วแทงทะลุหัวใจ เพียงถนอมชีวิตอีกครู่ใหญ่ ก็จะได้รับคำตอบแล้ว เนื่องเพราะผลแพ้ของลี่ซิ่วกับเทพกระบี่ปัจฉิมแห่โฮเชียงคงปรากฏขึ้นในเวลารวดเร็วยิ่ง แห่โฮเชงฮวงเพิ่งล้มลงไป ลี่ซิ่วก็รู้ตัวมีคนมาถึงทางด้านหลัง ด้านหลังมีคนมา โดยไม่มีเสียงแม้สักแผ่วเบา ลี่ซิ่วทราบจากประสาทที่หกนั่นเอง ลี่ซิ่วพอชักกระบี่ออกจากทรวงอกแห่โฮเชงฮวงมา ส่งเสียงหนักๆอย่างอาถรรพ์ถามไป เทพกระบี่ปัจฉิมหรือ ถูกแล้ว มีเสียงตอบมาทางด้านหลังจริงๆ ลี่ซิ่วเลิกคิ้วสูงหันกายช้าๆมาที่ด้านหลัง ถึงกับไม่ใช่เพียงหนึ่งคน แต่มีมาถึง3คน ทางซ้ายขวาเป็นทารกกระบี่วัย 14-15 ปี อ้อมแขนของพวกมันต่างประคองกระบี่ไว้ ผู้อยู่กลางเป็นคนร่างสูงใหญ่ คนร่างสูงใหญ่นี้มีว่ารูปกายและหน้าตาต่างคล้ายเป็นบุตรฝาแฝดกับแห่โฮเชงหวง ละไม้เหมือนไม่ผิดเพี้ยน ลี่ซิ่วรู้สึกละอายใจอยู่บ้าง และก็ลอบร้องย่ำแย่ในใจด้วย เนื่องเพราะหากเพียงมีเทพกระบี่ปัจฉิมแห่โฮเชียงคงมาถึงด้านหลังโดยปราศจากซุ้มเสียงร่องรอย นั่นยังพอทำเนา แต่บัดนี้ถึงกับยังมีทารกกระบี่อีก2คน โดยโสตประสาทตนไม่ได้ยินไม่รู้สึกตัว อย่างนั้นความสูงส่งในพลังฝีมือของสองทารกนี้ยายไม่ใช่ถึงระดับไม่อาจยังคำนวณแล้วหรือ ดวงตาที่เป็นประกายแวววาวราวสายฟ้าของแห่โฮเชียงคงเหลือบไปยังซากศพแห่โฮเชียงหวงบนพื้นแวบหนึ่งก่อน ที่วางคิ้วความมัน มีเขาแตกตื่นสงสัย5ส่วน เขาเวทนาเสียดายอยู่5ส่วน แล้วมันจึงรีบเปือนสายตามาที่หลีซิ่วเพ่งพิจารณา โดยละเอียดผงกศีรษะกล่าว ไม่ง่ายได้ไม่ง่ายได้ ท่านถึงกับฆ่าแห่โฮเชงหวงได้ นับว่าเป็นบุตรประเสริฐของลี่ม่อหุนจริงๆ ลี่ซิ่วเบะปากเล็กน้อย ยืดอกเชิดหน้ากล่าวอย่างอาถรรพ์บุตรของลี่ม่อหุนมิใช่พอใจต่อกัน เพียงสามารถฆ่าแห่โฮเชงหวงเท่านั้น แห่โหเชียงคงหัวเราะกล่าวเราทราบความมุ่งหวังสูงที่สุดของท่านคือสามารถฆ่าเราที่เป็นเทพกระบี่ปัจฉิมหลีซิ่วสวนคำโดยไม่หวั่นหวาดพลันพรึงข้าพเจ้าก็ทราบท่านไม่เพียงต้องการยึดครองยุทธจักรตงวนเท่านั้นยังมีความกำเริบเสิบสานคิดจะยึดครองทั้งแผ่นดินของประเทศจีนแห่โหเชียงคงพลันถอนใจเบาๆสั่นศีรษะกล่าวก่อนนั้นเป็นเช่นนี้แต่ตอนนี้เลิกล้มความคิดไปนานแล้ว เราเพียงมุ่งหวังให้วิทยายุทธของเราโดดเด่นเหนือค่ายสำนักพรรคต่างๆในตงวน ดังนั้นในหุบเขาเกี้ยมจุนกกนอกจากเล่นเสือแฝงมังกรแล้วยังมานะพยายามเสริมสร้างยอดฝีมืออันดับเลิศขึ้นสองคนหนึ่งคือแม่โหเชงหวงที่ตายในกระบี่ท่านหนึ่งคือม่อยงชุยหวยที่ตกตายไปพร้อมกับเท้งป่วยเหลงหลีซิ่วพอทราบข่าวเท้งป่วยเหลงประสบเคราะห์กรรมต้องเศร้าเสียใจอย่างยิ่งถลึงตาร้องเสียงกังวานประลองกระบี่ช่วงชิงความเป็นใหญ่ใหญ่ต้องทำลายผู้ไร้ความผิดให้มากหลายหลีซิ่วที่ต่ำต้อยยินดีเป็นผู้แทนชาวยุทธทั่วแผ่นดินตงวนมาต่อสู้พิสูจน์ความเป็นตายร้ายดีกับแห่โหกกจู้ทันแห่โหเชียงคงฮโร่กล่าวลีซิ่วเหล่าตีไม่ต้องรุมร้อน ท่านยังจะต้องผ่านอีกสองด่านก่อนมิฉะนั้นเรายังไม่ยอมทอมตัวลงประมือกับท่านลีซิ่วคล้ายไม่พอใจอยู่บ้างเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงพยายามสะกดกลั้นไว้ได้แค่นเสียงเย็นชาถามแห่โหกกจูเชิญบอกด่านแรกแห่โหเชียงคงกล่าวช้าๆด่านแรกฝ่าไปง่ายได้ยิ่งคือเรามีปัญหาหนึ่งที่คุณคิดไม่เข้าใจเสมอมาต้องการจะถามต่อท่านท่านยอมตอบตามความสัตย์จริงหรือไม่ ใบหน้าของลีซิวมีเขาเปิดเผยอาถรรพ์ยืดอกเชิดหน้ารับคำลีซิวไม่มีเรื่องอันใดมิกล้าบอกกล่าวต่อผู้คนได้ แห่โหเชียงคงยังต้องหวั่นไหวไปกับบุคลิกอันอาถรรพ์สง่างามของลีซิวบ้างมันขมวดคิ้วกล่าวหลังจากเหตุการณ์ที่เสียงเอี้ยงครานั้นแล้วตลอดทางของพวกท่านมิว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องย่อยใดๆต่างอยู่ในการคุมเชิงของเราจนกระจ่างชัดลีซิวพงกศีรษะสอดคำข้าพเจ้ายอมรับว่าข่าวของท่านรวดเร็วแม่นยำมีหูตามากมายหลากหลายแห่โหเชียงคงพงกศีรษะกล่าวต่อ โดยเฉพาะกับพลังการฝึกปรือในวิชากระบี่ของท่านเรายิ่งให้ความสนใจเป็นพิเศษตอนไปภูเขาจีเต็กสัวกระทั่งรับไม้เท้าคร่าวิญญาณกระบวนท่าแรกของน้ำเก่งผู้ยงท่านยังต้องรวมกำลังทั้งมวลจึงรับได้ด้วยความลำบากยากเข็ญแต่ไฉนชั่วเวลาไม่กี่วันคล้ายดังได้รับความช่วยเหลือจากเทพยดามีความรุดหน้าปานเหินบินสามารถสังหารแห่โหเชงห่วงซึ่งยังมีฝีมือเหนือกว่า นำเก่งผู้ยงไม่น้อย ลีซิ่วพอได้ยินคำถามนี้สีหน้าเปลี่ยนแปลไปทันที เขาหน้าที่จำเดิมมีความเปิดเผยห้าวหาญเกรงกร้าวทะนงอย่างยิ่งตอนนี้แปลเปลี่ยนไปจนสิ้นเชิงกลับกลายเป็นเคารพเทิดทูนอย่างสูงรีบยืนสำรวมประสานมือตบเสียงดังก้อง รักของมารดาเทียมเทียบฟ้าแห่โหเชียงคงอุทานเบาๆรู้สึกผิดคาดหมายอยู่บ้าง และก็มีใครเชื่อถืออยู่บ้างจึงถามอีกเป็นลวดลายของอึ้งกิมฮูยินหรือไรนางนอกจากมีความฉลาดปราดเปรื่องเล็กน้อยแล้ววิทยายุทธหามได้สูงส่งไม่มีความสามารถพลิกฟ้าพลิกดินจนสำเร็จรวดเร็วปานนี้ได้อย่างไร ลีซิ่วตอบดังๆคนไม่มีความสามารถเสริมสร้างยามี สรรพคุณชุบขึ้นได้พอวาจานี้เปล่งมาแห่โหเชียงคงจึงเข้าใจด้วยไวยปัญญาร้องดังๆบ้างนางหาวิธีไปได้ยาเชี่ยงชุนใจเจ้าของหูต่อน้อยเนี่ยสกจือถึงกับไม่ยอมกลืนกินเองแต่ป้อนให้ท่านแทนมีนาเหล่าตอนท่านอยู่ในคฤหาสน์เซียวเอี้ยวเปียกกวงเคยถูกอาวุธลับอาบยาพิษแล้วไม่มีอาการอย่างไรมีนาเรากำลังภายในของท่านจึงเพิ่มกว่าเดิมอีกหลายเท่าสามารถกันกระบี่ที่มีน้ำหนักกว่า 1,000 ชั่งของแห่โหเชงหวงออกไปได้ยังสามารถตีโต้ในฉับพลันทันทีแทงกระบี่ทะลุหัวใจมันลีซิ่วฟังถึงตอนนี้ประสานมือส่งเสียงกังวาน รักของมารดาเทียมเทียบฟ้าแห่โหเชียงคงร้องอ้อแล้วกล่าวต่อมีนาเราหลังจากแป้งเงินหูยินตายไปนางก็ปลีกตัวเข้าสู่สถาบันทรงเพียงลำพังนั่นเนื่องเพราะไม่มียาเชี่ยงชุนใจเจ้ารักษารูปโฉมของนางอีกและนางยังทรยศต่อเรา เขาหน้าที่สครานปานบุปผาต้องสูญสลายในทันทีจึงไม่ยินยอมเปิดเผยโฉมแก่ชราให้เป็นที่อัปยศอดสูต่อสายตาผู้คนซึ่งนับว่าตรงกับคำโฉมสครานเชกเช่นขุนพลไม่ยอมให้ผู้คนเห็นความชราลีซิ่วคล้ายไม่ได้ฟังวาจาของแห่โหเชียงคงเลยเพียงส่งเสียงพึมพำย้ำคำรักของมารดาเทียมเทียบฟ้าเป็นคำรบสองคำรักของมารดาเทียมเทียบฟ้านี้ลีซิ่วกล่าวถึง3 ครั้งครั้งแรกเป็นเสียงกึกก้องครั้งที่สองเป็นเสียงกังวานแต่ในครั้งที่สามเป็นเสียงคล้ายรำพึงกับตนเองและเสียงครั้งที่สามนี้จึงมีความเคารพเทิดทูนอย่างจริงใจมีความเศร้ารันทดอย่างซึ้งใจ เนื่องเพราะ บนแก้มขาวละเอียดของลีซิวมีหยาดน้ำตาวีรบุรุษที่ไม่ยอมหลั่งโดยง่ายดายไหลลงเป็นเส้นสายแล้วน้ำตาสองสายนี้ในเลยทดแทนพระคุณที่ยิ่งใหญ่เทียมฟ้าของมารดาได้ในที่สุดลีซิวยอมรับมารดาผู้นี้แล้วมีเพียงยอมรับเท่านั้นยังตื้นตันยังสำนึกยังคิดถึงยังละอายยังรู้สึกคล้ายรับไม่ไหว และก็ทดแทนพระคุณมารดาที่กว้างใหญ่เทียมฟ้าหนักกว่าขุนเขาลึกกว่าห้วงมหรรณพนี้ไม่ได้ อารมณ์ที่ฟุ้งซ่านสับสนหดหู่รันทดนี้ พลันถูกเสียงกระด้างเย็นชาทำลายไปเสียงกระด้างเย็นชานั้น เปล่งออกจากปากแห่โหเชียงคงบุกด่านที่สองนับว่ายากกว่าด่านแรกมาก หลีซิวหากท่านไม่สามารถพิชิตทารกกระบี่สองคนนี้ของเราท่านก็ไม่มีคุณสมบัติมาประมือกับเราจนตอนนี้ลีซิวจึงพิจารณาทารกกระบี่ทั้งสองที่ยืนกระนาบซ้ายขวาแห่โฮเชียงคงโดยละเอียดพวกมันสวมใส่ธรรมดามีวัยใกล้เคียงกันต่างประมาณ 14-15 ปีเท่านั้นในอ้อมแขนของพวกมันล้วนประคองกระบี่ยาวสีทองเช่นเดียวกับของแห่โฮเชียงหวงไม่ผิดเพี้ยนหนึ่งเดียวที่รู้สึกเหนือธรรมดาคือที่ท่าของทารกกระบี่สองคนนี้คล้ายดังหนักแน่นเยือกเย็นเกินไปทั้งที่ได้ยินแห่โหเชียงคงต้องการให้พวกมันต่อสู้กับลีซิวแต่พวกมันยังยืนสงบนิ่งในที่เดิมกระทั่งศีรษะยังไม่ได้เงยขึ้นเหลือบมองลีซิวแม้สักแวบเดียวดูความรู้สึกจากประสาทที่หกของลีซิวเกิดขึ้นอีกครา จนขนลุกชี้ชันทั้งร่างทันทีคล้ายดังว่าทารกกระบี่ที่ไม่สะดุดตาทั้งสองคนนี้ถึงกับยังอำมหิตโหดเหี้ยมยิ่งกว่าแห่โหเชียงหวงเสียอีกนับเป็นด่านที่ยิ่งยากจะทะลวงผ่านพ้นมีเช่นนั้นไฉนพลันเกิดลางสังหรณ์อัปมงคลมาได้ลีซิวรีบสะกดกลั้นความรู้สึกให้หนักแน่นเยือกเย็นลงโดยเร็วคิดจะถามแห่โหเชียงคงให้กระจ่างโรคนี้เป็นการต่อสู้บ่งชี้ความเป็นตายหรือจี้ถึงก็ต้องหยุดไว้แต่วาจาพอมาถึงริมฝีปากพลันรู้สึกมากความเกินไปเพราะมีการตกลงใจได้แล้วเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมีวัยเยาว์หากพวกมันไม่รุนแรงเกินไปหลีซิวก็ต้องออมมือไว้ให้ความเวทนาแต่หากว่าทารกทั้งสองมีความอำมหิตโหดเหี้ยมเช่นพวกแห่โหเชงหวงกับมือกระบี่เสื้อสีเงินสีทองในครั้งก่อนๆหลีซิวก็จำต้องปฏิบัติการแทนฟาร์มสังหารเพื่อตัดรากเหง้าเพศภัยไม่จำเป็นต้องออมมือให้ความเวทนาอีกความคิดจากจิตใจปราณียังไม่ทันสิ้นสุดมหันตภัยกลายเข้ามาถึงตัวแล้วกระบี่ทองสองเล่มคล้ายตวัดลงที่ท้องน้อยขวาแทงตรงเข้าใส่หัวใจ มาใกล้สัมผัสกายลี่ซิ่วแล้ว เมื่อครู่ทารกกระบี่ทั้งสองนับว่าสงบจนคล้ายกุลสตรีตอนนี้พลันจู่โจมมากลับคล้ายกลายเป็นกระต่ายป่าแล้ว กระบวนท่ากระบี่ไม่พลิกแพลงพิสดารแต่จู่โจมมาด้วยความเร็วสุดเปรียบประมาณเร็วจนคล้ายประกายไฟเร็วจนคล้ายสายฟ้า ล้วนไม่ใช่เป็นคำยกย่องเกินไปเลยลี่ซิ่วรีบหลบสุดแรงต่อกระบวนท่าไม่ตายพอจะใช้กระบวนท่าพิสดารต่อต้านแต่กับกระบี่ที่เร็วปานนี้นอกจากรีบหลบแล้วไม่มีทางอื่นให้เลือกเฟ้นเนื่องเพราะก่อนยังไม่สามารถหลบหลีกการจู่โจมที่รวดเร็วสุดเปรียบประมาณของฝ่ายตรงข้ามแม้มีกระบวนท่าเลอเลิศพิสดารปานใดยังคงไม่มีเวลาให้ใช้ออกมาเบี่ยงตัวกลิ้งกับพื้นพลิกแขนสะบัดกระบี่ลี่ซิ่วหลบหลีกได้เร็วเพียงพอกระบี่ที่แทงใส่ท้องน้อยถูกการเบี่ยงตัวกลิ้งหนีหลบหลีกพ้นแต่กระบี่ที่แทงใส่หัวใจยังคงได้ผลมากระจ่างตาหลบพ้นจากทรวงอกอันเป็นที่สำคัญแต่ไม่อาจหลบไหลให้พ้นปลายกระบี่ได้ร่างคนกลิ้งหนีออกไปประกายกระบี่วูบต่ำลงมาเนื้อหนังบนไหล่ของลี่ซิ่วถูกปลายกระบี่เขี่ยขึ้นมาแผ่นหนึ่งบาดแผลเพียงเล็กน้อยนี้สำหรับกับลี่ซิ่วแล้วไม่เป็น ที่ต้องกริ่งเกรงกังวลเลย แต่ที่คุกคามจิตใจจนหวั่นไหวนั่นคือสถานการณ์ในตอนหลังกระบี่แรกเร็วต้องเร็วทุกกระบี่แน่นอนมันซึ่งหลบหลีกในยามฉุกละหุกคับขันฝ่ายตรงข้ามที่ติดตามดุจเป็นเงาร่างไม่เพียงจะตกเป็นฝ่ายถูกกระหน่ำจู่โจมตลอดไปเท่านั้นเพียงหลบหลีกช้าชั่ววูบก็ต้องเสียชีวิตในกระบวนท่าเหี้ยมอำมหิตของฝ่ายตรงข้ามที่โหมกระหน่ำเข้าใส่จุดสำคัญในร่างทุกกระบี่ดังนั้นเองลี่ซิ่วนอกจากเบี่ยงตัวกลิ้งหนีออกไปแล้วยังต้องพลิกแขนสะบัดกระบี่การพลิกแขนสะบัดกระบี่เพราะคิดจะชิงเป็นฝ่ายรุกไล่ขึ้นมาจึงมีโอกาสใช้กระบวนท่าเลอเลิศของกระบี่เทพเจ้าประจำตระกูล กระบี่นี้สะบัดกลับไปหวาดเสียวอย่างยิ่งแต่ก็สวยงามอย่างยิ่งและสะบัดได้ดุดันเกินพอนั่นคือกระบวนท่าอัศนีสถานฟ้าชั้นเก้าของกระบี่เทพเจ้าตระกูลลีเลือดเนื้อที่ไหลของลี่ซิ่วเพิ่งกระจายเสียงอัศนีคำรามในมือได้ดังขึ้นลี่ซิ่วต้องการอาศัยกระบี่นี้คุกคามสองคู่มือที่ยังคงโหมการรุกไล่สังหารตนอย่างอำมหิตดุดันให้ล่าถอยไปเพื่อเปิดฉากการต่อสู้ครั้งใหม่ทารกกระบี่ทั้งสองคล้ายดังคาดคิดไม่ถึงลี่ซิ่วที่ถูกแทงบาดเจ็บแล้วในยามหลบหลีกโดยฉุกละหุกลนลาน ยังมีปัญญาสะบัดกระบี่ตีโต้กลับมาโดยกระบวนท่าที่ยิ่งใหญ่ปานนี้สองทารกกระบี่เพิ่งงุนงงเสียงอสินิบาตเสียงพลังลมได้ดังขึ้นมาที่เบื้องหน้าสายตาแล้วพวกมันล้วนเป็นยอดฝีมือกระบี่ทราบแก่ใจเสียงลมเสียงฟ้าร้องไม่ได้เป็นอันตรายอย่างไรแต่หากรอจนเสียงลมเสียงฟ้าใกล้จะขาดหายเป็นต้องถูกลีเซียวพลิกสถานการณ์ต่อสู้คืนกลับไปแน่นอนดังนั้นเองสองกระบี่ยกขึ้นพร้อมเพรียงกันในขณะเสียงลมเสียงฟ้าร้องเพิ่งประดังแข่งขืนม้วนเข้าไปในม่านกระบี่ของลีเซียวสุดแรงผู้เชี่ยวชาญพอยื่นมือก็รู้มีอยู่เท่าใดลีเซียวดูออกจากความหนักแน่นเยือกเย็นจากการจู่โจมที่รวดเร็วของทารกทั้งสองด้านพลังการฝึกปรือพวกมันต้องไม่ด้อยกว่าตนแน่นอนแต่ในด้านโหดเหี้ยมอำมหิตยังเหนือกว่าตนเสียอีกแต่ด้านกำลังภายในลีซิวกลับมีความมั่นใจเต็มที่ลีซิวผ่านการคร่ำเคร่งฝึกปรือมายาวนานได้กลืนกินยาสรรพคุณสูงมากมายโดยเฉพาะเมื่อเร็วๆนี้ยังได้รับการประทานด้วยความกรุณายิ่งใหญ่ของมารดาได้กินยาเม็ดเชี่ยงชุนใจเจ้าที่มีสรรพคุณเลอเลิศของพิภพจบแดนฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงทารกใหญ่วัย 14-15 ปีเปรียบกระบวนท่าอาจบางทียังพอแก่งแย่งจงชิงกันได้หากเปรียบกำลังภายในเมื่อสามกระบี่พัวพันกันต้องเป็นกระบี่ทองสองเล่มร่วงหล่นไปอย่างแน่นอนเสียงตังตังตังสามกระบี่ปะทะกันถนัดถนีความคิดเห็นของลิเซียวกลับผิดพลาดความเชื่อมั่นสนิทใจกลับกลายเป็นแตกตื่นละอายจนสุดซึ้งมิใช่สองกระบี่ทองร่วงหล่นไปแต่เป็นกระบี่หนึ่งพุ่งขึ้นฟ้ากระบี่ที่พุ่งเป็นสายตรงขึ้นไปคือกระบี่คู่มือของลิเซียว เมื่อกระบี่ถูกฟาดปลิวออกจากมืองามมือต้องฉีกขาดแน่งามมือขวาของลี่ซิวฉีกขาดมีโลหิตหลั่งไหลจริงๆลี่ซิวสะสางไม่เข้าใจทารกกระบี่วัยเยาว์ทั้งสองคนไฉนมีกำลังภายในลึกล้ำกล้าแข็งจนน่าตระหนกปานนี้กระบี่ปลิวกระเด็นไปแล้วโลหิตจากง่ามมือหลั่งไหลลงแล้วแต่โอกาสไม่อาจปล่อยผ่านแม้ชั่วกระพริบตาลี่ซิวจำต้องรีบทะยานกายขึ้นไปคว้ากระบี่ในอากาศคืนกลับมาจึงจะมีหวังได้ต่อสู้กันสืบไปที่สำคัญที่สุดคือยังไม่ได้ต่อสู้กับแห่โหเชี่ยงคงก็ต้องถูกพิชิตพ่ายแพ้ก่อนให้เป็นที่อัปยศอดสูต่ออานุภาพกระบี่เทพเจ้าของตระกูลลีอย่างมากลีเซียวแม้ตระหนกแต่ไม่ลนลานสามารถทะยานกายตามกระบี่ขึ้นสู่อากาศทันที จบบทที่ 74